ผู้บริหารท้องถิ่นระดับอบตนี่แหละ
ครับ ครับ
นะไปสอบถามคนนั้นคนนี้มาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีข้อสรุปมาพอสมควรนะครับ
มีข้อสรุปแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีมตินะฮะว่าครับ
มีข้อสรุปมา มีข้อสรุปมาก็คือว่าทางนายกอบตเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นด้วย ส่วนใหญ่จะเห็นด้วยในการที่จะยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเพราะว่าอำนาจและก็หน้าที่ของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลจะมากกว่านายกอบต
อืม ครับ อืม
แต่อาจจะมีสมาชิกซึ่งไม่ค่อยจะเห็นด้วย
เพราะว่ายังเป็นรองอยู่
สมาชิกเนี่ยนะครับพอยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลเนี่ยสมาชิกจะลดลง
<laughs> ครับ คือปกติเนี่ยสมาชิกอบตเนี่ยนะฮะ
อืมครับ อืมครับ
คือถ้าสมมติว่าตำบลหนึ่งมีสิบสองหมู่บ้าน ก็คือหมู่บ้านหนึ่งต้องมีสมาชิกอบตสองคน
อืม ครับ อ่าสองคนเพราะว่า
ใช่ไหมฮะสองคนเพราะ
อ่าคือหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยในกฎหมายเขียนว่าหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยให้มีสมาชิกอบตสองคน
สองคนใช่ไหมฮะ
อ่าสองคนนะฮะถ้ามียี่สิบหมู่บ้านก็มีสี่สิบคนแต่ว่าพอยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลปุ๊บเนี่ยสมาชิกจะลดลงเหลือแค่สิบสองคนเท่านั้นนะฮะ
โอ้มีสี่สิบคน สิบสองคนใช่ไหมฮะครับ
อ่ะความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับผมจะไปสอบถามคุณเชื้อฮั่นจินดานะครับเป็นประธานสมาพันธ์ปลัดอบตแห่งประเทศไทยนะฮะว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรนะครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับ
ครับผม
อยากจะถามความคืบหน้าที่กระทรวงมหาดไทยสำรวจความคิดเห็นของผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นทั้งหลายว่าจะยกฐานะอบตขึ้นไปเป็นเทศบาลตำบลเนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรฮะ
ตอนนี้นโยบายอันนี้ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมา
อืม
จะยังคงจะโดนแช่แข็งมั้งฮะ
อ๋อเป็นเป็นเพราะอะไรฮะ
อืมเป็นครับ
เพราะว่ามันเป็นแนวความคิดที่เริ่มเดิมเนี่ยเป็นของท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยคนที่โดนโดนปรับออกไปอะครับ
อ๋อครับอืม
ครับ อืมอืม
หมายถึงใครฮะที่ที่เป็นแนวคิดเดิม
ก็ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยท่านท่านชูชาติหาญสวัสดิ์
อ๋อครับเป็นความคิดของคุณชูชาตินะฮะในการที่จะยกฐานะอบตขึ้นไปเป็นเทศบาล
อืมครับครับ
ครับเรา
ครับ
อ่า
เราฟังข้อมูลมาเท่าที่ทราบข้อมูลมาเป็นอย่างนั้น
อืมอืมแต่แต่ว่าในในในก่อนหน้านั้นได้เดินหน้าในการสำรวจความคิดเห็นไปแล้วใช่ไหมฮะ
อืมครับครับ
ก็จะเห็นความชัดเจนเนี่ยคือก็ทำหนังสือออกจากกระทรวงมหาดไทยไปยังปลายทางที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ไปทำประชาพิจารณ์
อืม ครับ
ครับ
โดยมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงก็คือว่าหนังสือรีบส่งแล้วก็รีบให้ตอบกลับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ในหนังสือที่นำไปเนี่ยก็มีการ คล้ายกับชี้นำว่าถ้ายกจากอบตเป็นเทศบาลแล้วมันจะดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อืมครับ
คนที่อ่านคนที่อ่านแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออ
อืมคล้อยตาม
ทำดีกว่าเก้า
ครับครับ
อืม
สิบกว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยากจะยกอบตเป็นเทศบาล
อืมคือ
อืม
แต่
แต่ว่าไม่ได้ครับ เชิญครับ
แต่ในแง่มุมลบกลับเนี่ยคือมันมันไม่ได้ดูในแง่ที่มันเป็นผลเสีย
อืมครับ
อืม
ครับก็เลยเลยมติออกมาอย่างนั้นพอมันเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นมาปั๊บเนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสไปนั่งคุยกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับครับ
อืมครับ
ครับ
ที่ ก็ได้นำเสนอปัญหาท่านทราบท่านเอา
อืม
อืม
ปัญหาเนี้ยไปคุย
ครับ
ครับ
ไปคุยในที่ประชุมของ ของอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องต้องชะลอไว้ก่อนเพราะว่าปัญหาที่มันจะตามมาก็คือว่า ต้องคิดอย่างนะครับว่าเวลายกอบตเป็นเทศบาลเนี่ยถามว่าปกติช่องทางปกติกฎหมายมันให้ให้สามารถยกฐานะได้ไหมยกได้ครับ
อืม ครับ
ครับ
อืม
อ่าก็ต้องไปทำประชาพิจารณ์ของประชาชนในเขตตำบลที่อยู่ในเขตอบต
ครับ
ให้ความเห็นชอบส่งเรื่องไปยังกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาก็สามารถยกอบตเป็นเทศบาลได้
อืมครับ
อืม ๆ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เขากำลังคิดจะทำเนี่ยคืออย่ายกอบตเป็นเทศบาลหมดทั่วประเทศคือ
อืม ยกทั้งระบบเลย
ยกทั้งระบบครับ
อบต
อืม
ครับ ครับ คือตรงนี้ทางท่านปลัดครับ อยากให้ชี้แจงให้ฟังหน่อยว่า ผลกระทบแล้วก็ข้อดีข้อเสียของการยกจากอบตเป็นเทศบาลเนี่ยมียังไงบ้างฮะ
อันที่หนึ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของคำว่าอบตคือคำว่าผู้แทนชุมชนนะ
อืมครับ
ครับครับ
อ่าคำว่าผู้แทนชุมชนเนี่ยในเทศบาลเนี่ยบางทีมันเป็นผู้แทนชุมชนองค์รวม
อืม
แต่ของอบตเนี่ยคำว่าผู้แทนชุมชนถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านอย่าง
ครับ
ยกตัวอย่างหมู่บ้านที่อยู่ตรงตรงภาคเหนือบนเขาเนี่ย
อืม
อืม
อ่ามีสิบสองหมู่บ้านสองหมู่บ้านถึงจะอยู่บนเขาเขาก็มีผู้แทนชุมชนที่อยู่บนเขาลงมาเป็นสมาชิกอบตนำเสนอปัญหาได้
อืมครับ
อืมครับ
อ่าแต่ถ้ามันเป็นเขตเทศบาลขึ้นมาปั๊บมันเป็นเขตละหกคนเนี่ยบางทีเขาไม่ต้องสนใจสองหมู่บ้านบนเขาก็ได้
อืม
อืม
นายกเทศบาลไม่ต้องขึ้นไปหาเสียงก็ได้เพราะสิบหมู่บ้านข้างล่างคนมาเยอะกว่ามันก็สามารถไปเป็นนายกเทศบาลได้
อืมอืม อืมครับ
อ๋อ
อ่า
ครับ
งั้นคนคำว่าผู้แทนชุมชนซึ่งเป็นเสน่ห์ของอบตมันก็จะหายไป
ครับ
ครับ ครับ
อ่า
อืมหมายถึงว่าคนตัวแทนที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนจริงๆเนี่ยก็ก็จะก็จะห่างออกมา
ใช่
อืม
ใช่ในหมู่นั้นๆที่อยู่บนเขากันสองหมู่ก็หายไป
อืม
ครับ
ออกมันจะหายไปประมาณนี้ฮะ
ครับ
อืม ๆครับ
อันที่
ๆ
อืม
สองอันที่สองคือรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันมาจากการจัดสรรเงินภาษีที่รัฐบาลจัดเก็บมาให้ส่วนหนึ่งนะเป็นเงินอุดหนุน
ครับ
อืม
อ่าและหลักสำคัญก็คือว่าวันนี้รัฐบาลก็จัดเงินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ปัญหาที่มันจะตามมาก็คือว่าวันนี้การจัดสรรเงินรายได้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่ อย่าง
อืม
อืม
เช่นคนเขตเทศบาลได้รับการจัดสรรเงินเนี่ยประมาณหัวละเกือบหกร้อยบาท
ครับ
ครับ
แต่คนที่อยู่ในเขตของอบตได้รับการจัดสรรเงินอยู่ประมาณหัวละหนึ่งร้อยกว่าบาท
อืม
อืม
นั่นก็หมายความว่าถ้ายกฐานะอบตเป็นเทศบาลหมดทั่วประเทศ
ครับ
ก็ต้องจัดสรรเงินในระบบเดียวกัน
อืม
เหมือนกับว่าเอาคนสองคนมาบวกนะครับคือคนหนึ่งรับหกร้อยอีกคนหนึ่งรับหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยบาทค่ะ
อืม ครับ
อืม
พอมันหารสองปั๊บเหลือสามร้อยห้าสิบบาทเทศบาลเก่าจะมีปัญหาไหมที่เป็นเทศบาลอยู่เดิม สองพัน กว่าแห่ง
อืม
มีปัญหาในเรื่องของรายได้ในการไปพัฒนางานตามหน้าที่หรือเปล่า
อืม ครับ
ครับ ครับ
หรือว่ารัฐบาลจะจัดสรรเงินมาให้เพิ่ม
อืม
ให้อบตที่ยกฐานะขึ้นไปอีก ห้าพัน กว่าแห่งเนี่ยเป็นเทศบาลเนี่ยจัดสรรเงินให้เพิ่มเหมือนกับระบบเทศบาลที่เคยจัดสรรอยู่
อืม
ครับ
ฮะ
ซึ่ง
ครับ
เราก็มองว่ามันไม่สามารถทำได้เพราะความสามารถในการจัดเก็บภาษีมันก็มีข้อจำกัด
อืมครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็ผลกระทบเหมือนกัน
ครับ
อืมแล้วก็ในส่วนของสมาชิกก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าอ่าพอยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลสมาชิกก็จะลดลงเหลือแค่สิบสองคน
ถาม มันสามารถดำเนินการได้ในช่องทางปกติครับตอนนี้รัฐบาลเองก็ตั้งคณะทำงานยกร่างกฎหมายเรื่องประมวลกฎหมายท้องถิ่นอยู่
อืม ครับ
ครับ
มันเป็นรูปแบบอบตเองเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าคำว่าผู้แทนชุมชนแทนที่เหลือหมู่ละสองคนอาจจะเหลือหมู่ละหนึ่งคนก็ได้
อืมครับ
อืม
มันสามารถไปหาช่องทางออกอย่างเช่น กำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่หมู่บ้านซึ่งรับค่าตอบแทนจากกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่อยู่แล้วเนี่ยผมว่าเขารับค่าตอบแทนเขาเอามาทำหน้าที่ร่วมกับอบตก็ยังได้เป็นการเชื่อมชุมชนด้วยกันด้วยซ้ำไป
อืม
อืม ครับครับครับหมายถึงว่า
อืมครับ
โดยไม่ต้องไปจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มนะ
ดึง
อืมฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
เอาเอาค่าตอบแทนเดิมเนี่ยนะฮะที่ทำอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
เขาก็เป็นการเลือกตั้งใช่
อืม
คืออาจจะต้องทำงานผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยอาจจะต้องทำงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำงานร่วมกับทางอบตทางเทศบาลนะฮะสมมุติว่าเป็นเทศบาลใช่ไหมฮะ
ใช่ และผมและผมว่ามันเป็นการสร้างระบบการถ่วงดุลในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืมครับ
อืม
อะไรได้หลายๆอย่าง
ครับ
ครับ
อย่างเช่นอย่างเช่นอบตเป็นคนจัดทำแผนจัดทำพัฒนาเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างแต่ว่าคนตรวจสอบให้เป็นไปทำหมู่ไหนให้ให้ให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่นั้นเป็นประธานตรวจการจ้างเลย
ครับ
อืม
อ่าเพราะเขาไปทำถนนหมู่คุณถ้าเกิดคุณตรวจไม่ดีคุณได้ถนนที่ไม่ดีไปใช้
ครับ
อืม
ชาวบ้านก็จะด่าคุณไปเอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณทำคุณตรวจเข้มแข็งคุณก็จะได้ถนนที่ดีไปใช้
อืม ครับ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเป็นการตรวจสอบในองค์กรที่ปลายทาง
อืม อันนี้โดยส่วนตัวของท่านปลัดเชื้อนี่คือไม่เห็นด้วยที่จะยกฐานะทั้งระบบขึ้นไปเป็นเทศบาลตำบล
สภาพความพร้อมสภาพสิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่มัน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 ดำรงอยู่ในปัจจุบันผมว่ายังไม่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 เหมาะสมที่จะยกจากอบตเป็นเทศบาลหมดทั่วประเทศครับ
อืมอืมก็คือเขา
อืมครับครับ
คือยกไปไปตามความพร้อมของแต่ละพื้นที่เนี่ยได้
แล้วมันจะเกิดปัญหาคือถ้ายกตามกฎหมายปกติใครที่พร้อมสามารถยกอบตเป็นเทศบาลได้อยู่แล้ว
อืม
อืมครับ
ครับ
แต่การที่จะไปบังคับให้ คนแค่เปลี่ยนชื่อหมดทั่วประเทศมันแค่เปลี่ยนชื่อแต่ภาระหน้าที่
ยังยัง
ว่า
ครับครับ
ยังเหมือนเดิมนะฮะอืม
อ่า
อืม อืม
ภาระหน้าที่มันไม่ได้แตกต่างกันแค่ชื่อเปลี่ยนชื่อนายสมชายเป็นนายกอไก่มันก็คือนายสมชายนั่นแหละ
อืม
ครับ
มันต้องพัฒนาอะไรที่มันมันมากกว่านี้
ครับ
อ่าแต่ว่าเขาบอกว่าตำแหน่งปลัดอบตที่ท่านเชื้อนั่งอยู่ตอนนี้นะที่บรรจุแรกๆเนี่ยตำแหน่งมันเริ่มจะตันแล้วไปสู่ ซี แปด แล้วแต่ว่าถ้ายกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเป็นเทศบาลตำบลหรือเทศบาลเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะได้อัพฐานะของปลัดอบตไปด้วยเนี่ยอันนี้จะดีกว่าไหม
ไม่ดีไม่ดีหรอกครับ
อืม
อืม
เนี่ยท่านไปดูช่องทางการเลื่อนระดับของปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ครับครับ
ครับ
ปลัดอบตได้เปรียบกว่าปลัดเทศบาลด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ
อืม ครับ
ได้เปรียบยังไงฮะ
งั้นงั้นอย่าเอาความก้าวหน้ามาเป็นตัวตั้งผมอยากให้การยกฐานะเนี่ยเป็นเอาเรื่องของผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมาเป็นตัวตั้ง
อืมอืมอืม
อืมครับ
ครับครับครับ
เรื่องสำคัญ
อืมอืม
อืมอันนี้ในส่วนของข้อเสียหรือว่าผลกระทบที่พูดไปแล้วเนี่ย พอพูดถึงข้อดีของการยกฐานะจากอบตเป็นเทศบาลเนี่ยนะฮะ มีข้อดีอย่างไรบ้างครับ
มันข้อดีถ้ามันจะมองเห็นชัดเจนก็คือหนึ่งมันมีรูปแบบองค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นในรูปแบบเดียวแต่ถามว่า
อืม
ครับ
อบจคุณไปทำอะไรมันบ้างไหม
ครับ
อืม
อ่าอบจที่มันมีพื้นที่ทับซ้อนกับเทศบาลกับอบตเนี่ยไปไหนบ้าง
อืม ครับ
ครับครับ
อันนี้อันนี้คือปัญหาหลักที่ต้องไปแก้ไขนะ
ครับ
อืม
อ่าแต่เทศบาลกับอบตเขาไม่ได้มีพื้นที่ทับซ้อนกันนะ
อ่าเทศบาลกับอบอบตเนี่ยไม่ทับซ้อนกันแต่ว่าอบจเนี่ยทับซ้อนกับอบตแน่ๆนะฮะ
อืม กับอบต ครับ
ไอ้ไอ้สิ่งที่ควรจะแก้ไขต้องไปตรงนั้นก่อน
อืมหมายถึงว่ายังไงให้ยุบอบอบจ
อืม
ผมว่าต้องเปลี่ยนสถานะในในการทำหน้าที่ของอบจอาจจะเป็นหน่วยงานส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ทำได้เอารายการภูมิภาคที่อยู่ระดับจังหวัดเนี่ยมาบวกอบจ
อืม อืมครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงสภาพแล้วให้เป็นหน่วยงานสนับสนุนส่งเสริมเป็นหน่วยงานที่
อืม
องค์กรปกครองท้องถิ่นที่เป็นเทศบาลอบตสามารถขอรับสนับสนุนเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
อ๋อ ครับครับครับ
อืมครับอันนี้แต่ว่าแต่ว่าเรื่องของบทบาทของอบจเนี่ยในช่วงระยะที่ผ่านมาไม่ค่อยจะพูดถึงเท่าไหร่นะครับว่าจะปรับบทบาทกันยังไง
ก็ก็ต้องเข้าใจอย่างว่าระบบการเมืองเนี่ยคนที่มาเป็นอบจได้เนี่ยเป็นคนไม่ธรรมดานะ
อืม
อืม
<laughs> ครับ
เราต้องยอมรับนะครับแล้วก็
<chuckles>
อ่าฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะไปอยู่กับอยู่กับการเมืองในระดับประเทศ
ครับ
อืมครับ
ท่านจะเห็นว่าหลายๆจังหวัดคนยอมสละจากตำแหน่งสสลงมาสมัครเป็นนายกอบจซะด้วยซ้ำไป
อืมใช่ฮะอ่าฮะ
อืมครับ ๆ
ถามว่าเวลามันจะแก้เข้าสภาเนี่ย สภากล้าที่จะไปหักนายกอบจทั่วประเทศไหม
อืมอืมอืม
อื มครับ
ครับครับ
ๆ
ถ้าถ้าถ้ารัฐบาลปัจจุบันกล้าผมว่าก็จะดี
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาว่างจะได้คุยกันเพิ่มเติมนะฮะคุณเชื้อฮะสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ครับด้วยความ
อ่านะฮะนี่มุมของคุณเชื้อนะครับปลัดเชื้อนะครับ
ครับอืมปลัดเชื้อนะครับ ครับ
อ่าตอนนี้เป็นปลัดอบตอยู่ที่นครนายกนะฮะ
อืม
อ่านะก็เป็นอ่าประธานสมาพันธ์ปลัดอบตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ประธานสภา ครับ
อ่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยนะฮะ
ๆ ไม่เห็นด้วยก็อย่างที่
อ่าที่จะยกด้วยนะฮะ
ผลกระทบหรือว่าข้อเสียที่จะต้องตามมาอย่างที่คุณปลัดเชื้อเนี่ยพูดไป
อืมครับ อืมอ่านะ
นะฮะว่ามีอะไรบ้างแยก ๆ เป็นข้อออกมาเลยนะครับอืม
ครับใช่ครับอืมนะฮะแต่ว่าเอาละตอนที่คุณยงยุทธวิชัยดิษฐเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่นี่นะฮะคุณชูชาติหาญสวัสดิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ดูแลเรื่องท้องถิ่นอยู่นี่นะฮะ
ครับ อืม ครับ
ผลักดันเต็มที่เลยนะฮะ
อืม
ที่จะให้ยกฐานะหรือว่ายุบเอาง่ายๆว่ายุบ
อบต
ยุบอบตเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นเทศบาลตำบลทั้งหมด
ครับ แต่ว่าตอนนี้คือ
ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่นะครับคุณจารุพงศ์ไม่เห็นมีการพูดถึงเรื่องนี้
ยังแช่แข็งอยู่นะ ครับ อา
ไม่มีการคุยกันนะครับอันนี้คือ
ครับ
พี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ในแวดวงอบตเนี่ยก็โทรมาถามเยอะนะฮะก็เลยมาให้คำตอบให้ชัดเจนวันนี้ว่าไปถึงไหนยังไงนะฮะ
ครับ ไปถึงไหนยังไง แล้วจะที่ดองแช่แข็งอย่างที่ปลัดเชื้อบอกเนี่ย
ครับ น่าครับ
จะดำเนินการต่อไปแล้วมีแรงผลักดันอะไรที่ทำให้โครงการนี้เนี่ยก้าวไปได้
อืม อืม ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
ใช่ไหมฮะ ไม่มี
นะตอนตอนตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เอาละครับนี่คือรายการผู้นำทำจริงนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับก็จะเจอกับผมสองคนทุกวันนะครับวันนี้
อืม ครับ
หมดเวลาแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ